มีคนบูลลี่เรื่องชุดปอด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยลงโทษไปเลยค่ะ ให้เป็นพี่เลี้ยงลูกสาวให้1วัน วันนี้คุณหนูมีนาก็เลยมีการ์ดนะคะ ซึ่งการ์ดก็ดูน่ากลัวมาก หลังจากที่พามีนาไปเตรียมผ่าทำหมัน แต่ว่าด้วยเรื่องของผลการตรวจสุขภาพน้องไม่ผ่านนะคะ ก็เลยต้องพักก่อน1อาทิตย์กินยาก่อน วันนี้ก็เลยจะพาน้องมาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของมีนาเลยนะ ที่จะได้มาเที่ยวคาเฟ่ ปกติแล้วน้องก็จะอยู่ในรั้วบ้านแล้วก็ไปเที่ยวตลาดก็คือนั่งอยู่ในรถไม่ได้ไปไหนอะค่ะ ด้วยความที่ว่าน้องเป็นสายพันธุ์บางแก้วด้วย เราก็กลัวว่าน้องจะไปกัดคนข้างนอกหรือเปล่า แต่มีนาจะเป็นบางแก้วที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ น้องก็เลยมาร้านแบบนี้ได้ ร้านคาเฟ่ร้านนี้ก็คืออยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ เราก็เลือกที่จะนั่งโซนนอกๆเนาะ เพราะว่าเราเอาน้องหมามาด้วย พนักงานเสิร์ฟมาเสิร์ฟน้ำแล้วค่ะ อ้าวไม่ใช่นะคุ้นๆ แบบมีนี่นา ร้านนี้เขาจะไม่มีพนักงานมารับออเดอร์น้ำนะคะ เราต้องไปสั่งที่ร้านเองแล้วก็ไปรับเองแบบนี้ค่ะ ส่วนกับข้าวในเมนูกลางวันกับเมนูตอนเย็นจะแยกกันนะคะ แยกชนิดแล้วก็แยกราคากันเลย แต่จะมีพนักงานมารับที่โต๊ะนะคะ มีนาก็คือตื่นเต้นมากค่ะ ฟีลเหมือนแบบระวังภัยทุกอย่าง เหมือนยังไม่วางใจด้วยตามนิสัยของบางแก้วอะเนาะ บรรยากาศร้านของเขาก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คืออยู่ติดทุ่งนาเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนแบบเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆ เป็นร้านเป็นไม้ไผ่ หรือว่าเป็นแบบไม้เก่าๆที่เขามาทำก็มีอีกโซนหนึ่ง อาหารแล้วก็จะสั่งเป็นจานใหญ่มาแล้วก็แบ่งกินด้วยกันนะคะ เนี่ยทุกคนดูชุดปอซีมันเหมือนแบบชุดอาบน้ำตรงไหน <laughs> ระวังภัยจนวางใจเรียบร้อยก็ขึ้นมานั่งเก้าอี้ตามสไตล์คุณหนูมีนาค่ะ วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะเลยไปส่งน้องนะคะ ที่ร้อยเอ็ดด้วยจะส่งน้องกลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวปอต้องไปทำงานแล้วค่ะ ก็จะไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนน้องเนาะที่ร้านเขาจะมีจักรยานมาให้เราออกกำลังกายด้วยนะ เอ้ยมันได้ไหมเนี่ย <laughs> ไปนั่งจักรยานเขาหักนี่โดนค่าปรับไปอีกนะ <laughs> แต่โชคดีที่เราเป็นคนตัวเล็กแหละ มันก็เลยไม่หักเล็กมาก ช่วงกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ สวยสุดๆไปเลย เหมาะสำหรับสายคาเฟ่ที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ วิวกลางวันก็ดี วิวกลางคืนก็โอเคค่ะ ส่วนราคาอาหารในช่วงกลางวันจะถูกกว่าตอนเย็นนะ เขาจะแยกราคากันเลย เราก็เดินเล่นที่คาเฟ่เขานิดนึง ถ่ายรูปตรงนั้น ถ่ายรูปตรงนี้ จะมีจุดที่แบบว่าโชว์ของเก่าของโบราณด้วยนะคะทุกคน มาดูตอนกลางคืนก็แอบร้อนอยู่นะ ไปกันค่ะ เดินทางไปส่งมีนาที่บ้านกัน